Vault 11 กับการทดลองด้านศีลธรรมของมนุษย์หลุมหลบภัยที่ขึ้นชื่อว่า dark ที่สุดในเกม Fallout New Vegas Vault หรือหลุมหลบภัยถูกสร้างขึ้นโดยบริษัท Vault-Tec ที่ได้โฆษณาว่าพวกเขาสร้างหลุมหลบภัยเหล่านี้เพื่อปกป้องทุกคนจากสงครามนิวเคลียร์ที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ก็อย่างที่รู้กันแท้จริงแล้วหลุมหลบภัยเหล่านั้นกลับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นพื้นที่ในการทดลองสิ่งต่างๆ มากมาย ซึ่งที่ที่ผมหยิบมาพูดในวันนี้ก็คือ Vault หมายเลข 11 นั่นเอง Vault แห่งนี้มีกฎเพียงข้อเดียว นั่นคือในทุกๆ ปีจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่ง สละชีวิตของตนเพื่อการบูชายัญ ไม่อย่างนั้นระบบภายในทั้งหมดของหลุมหลบภัยก็จะปิดตัวลงโดยอัตโนมัติ ซึ่งในตอนแรกก็ฟังดูเหมือนเป็นการเสียสละเพื่อส่วนรวมใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วมันกลับทำให้เกิดเป็นการเมืองที่เน่าเฟะไปเสียแทน ใครที่ไม่เห็นด้วยกับกฎนี้ก็มักจะถูกบังคับข่มขู่หรือไม่ก็ถูกเลือกให้กลายเป็นเหยื่อแทนคนอื่นๆไปนั่นเอง แต่สิ่งที่ทำให้ Vault 11 หลอนที่สุดไม่ใช่เรื่องนั้น แต่มันกลายเป็นว่าแท้จริงแล้วกฎเหล่านี้เป็นแค่การทดลองด้านศีลธรรมของ Vault-Tec เพียงเท่านั้น เพราะถ้าหากคนในหลุมหลบภัยเลือกที่จะไม่ทำตาม ระบบก็จะปลดล็อก แล้วทุกคนด้านในก็จะรอดออกมาได้ทั้งหมด แต่ก็นั่นแหละครับกว่าพวกเขาจะรู้ตัวก็สายเกินไปแล้ว Vault 11 เลยกลายเป็นบทเรียนอันแสนโหดร้าย ว่าบางทีมนุษย์เราก็พร้อมจะฆ่ากันเอง โดยที่ไม่เคยตั้งคำถามเลยว่า สิ่งที่พวกเขายึดมั่นมาโดยตลอดนั้น มันถูกต้องแล้วหรือเปล่า